สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับผมวันนี้ผมก็จะมีเว็บไซต์ตัวใหม่มาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ที่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับที่ผมได้ลองมาเมื่อสักพักนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับ อ่าเว็บไซต์ตัวนี้ก็มีชื่อว่า Mega Gamer นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับก็เปิดมาได้หนึ่งเดือนแล้วแต่คนยังเล่นน้อยกันอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากเท่าไหร่นะครับดังนั้นมันก็จะเป็นโอกาสที่เราสามารถ เคลมเหรียญแล้วก็สามารถถอนได้ทันทีวันนี้เลยนะครับผมก็คือเคลมไม่กี่ครั้งก็สามารถถอนได้แล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสมัครนะครับกด Sign up ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ใส่ชื่อนะครับชื่ออะไรก็ได้นะครับให้เพื่อนตั้งตามใจชอบได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นอีเมลนะครับอีเมลตรงนี้ผมแนะนำนะครับให้อีเมลนะครับเป็นอีเมลเดียวกับกระเป๋า Faucet Pay นะครับเพราะว่าเวลาการถอนเข้านะครับมันจะได้สะดวกและง่ายแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการโดนแบนนั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Faucet Pay ก็สามารถสมัครได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกันนะครับผมโอเคหลังจากที่สมัครกระเป๋า Faucet Pay แล้วนะครับก็เอาอีเมลของ กระเป๋า Faucet Pay มาสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะได้ตรงกันนะครับใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็มากดตรงนี้หนึ่งครั้งกดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็กด register ตรงนี้ได้เลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับอีเมลเขาจะขึ้น แจ้งเข้าไปนะครับแล้วให้เพื่อนกดคำว่า verify ตรงนี้นะครับมันจะทำการ verify เพื่อที่จะให้เราสามารถถอนได้นั่นเองนะครับผม โอเคทีนี้เข้าสู่หน้าล็อกอินได้เลยนะครับ อ่าพอเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็วิธีการเคลมเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผมก่อนอื่นเพื่อนๆต้องไปที่คำว่า setting ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับไปใส่ Faucet Pay email นะครับผมก็ใส่อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucet Pay ไปได้เลยนะครับสังเกตนะครับมันจะตรงกันนะครับของผมก็ตรงกันนั่นเองนะครับหลังจากเสร็จแล้วก็กดอัปเดตนะครับเวลาการถอนมันก็จะถอนเข้าอัตโนมัติได้เลยนะครับผมโอเควิธีการเคลมก็คือให้เพื่อนไปที่คำว่า Faucet ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองส่วนที่สามารถเล่นได้นะผมเหมือนกับเป็นการเล่นฆ่าเวลาแล้วก็สามารถถอน เข้าได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเคลมทุกๆห้านาทีนะครับก็จะได้ประมาณสิบเหรียญนะครับวันหนึ่งก็จะได้ประมาณสามสิบครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น captcha สองรูปแบบนะก็คือจะเป็นตัวของ ติ๊กถูกนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ตัวภาษาอังกฤษนะครับ นี่ใส่ไปเลย W S F แล้วก็ F เล็กนะครับกด submit captcha ได้เลยนะครับ อ่าถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราได้เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดโอเคได้เลยหลังจากนั้นเราก็รอประมาณห้านาทีนะครับโอเคทีนี้ระหว่างรอเราก็ไปทำตัวอื่นได้อย่างเช่นตัวของ พี ดี ซี นะครับ อ่า พี ดี ซี ตรงนี้ก็จะมีประมาณสิบแปด แอดนะครับก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบเก้าเหรียญทั้งหมดจะได้ประสบการณ์ด้วยนะครับ อ่าตรงนี้ก็ง่ายนะเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับก็ ดูสิบวินาทีเราจะได้เหรียญประมาณสิบเก้าเหรียญนะครับ กดแบบนี้เลย อ่าแล้วเราก็อยู่หน้านี้นะครับประมาณ อ่าสิบวินาทีนะครับอ่าก็แอบเข้าไปดูได้นะครับผมทีนี้พอครบแล้วนะครับให้เพื่อนปิดหน้านี้ไปได้เลยเราก็มากด Captcha อีกรอบนึงหลังจากนั้นก็กดคำว่า Verify ได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเขาก็จะขึ้นสีเขียวๆแบบนี้ว่าเราได้รับเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถทำหมดได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของตัวต่อไปนะครับ short link นะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าผมลอง test ดูแล้วนะครับในแต่ละลิงก์นะครับทำยากมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายคนที่ ทำไปแล้วนะครับก็อาจจะใช้เวลานานมันจะไม่เหมาะกับเหรียญที่เราได้นะครับผม ก็แนะนำให้ทำ Faucet นะครับแล้วก็ตัวของ พี ดี ซี นะครับ Faucet Daily Reward แล้วก็ Challenge แล้วก็ Faucet ตรงนี้นะครับแล้วก็ พี ดี ซี นะครับหลังจากทำครบตรงนี้แล้วนะครับให้เพื่อนไปทำเว็บไซต์อื่นได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาในการนั่งทำ short link ยากๆนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้นะมาดูในส่วนของอ่า Daily Reward ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็สามารถกดรับได้ทุกวันนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆกดรับวันแรกแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็มารับวันต่อไปนะครับเขาก็จะให้เหรียญอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของอ่า Challenge นะครับ Challenge ตรงนี้ Challenge ตรงนี้ก็จะทำตามระบบของเขาเลยนะอย่างเช่นทำ พี ดี ซี ครบ สิบ ครั้งจะได้เหรียญห้าสิบเหรียญนะครับนี่ทำ พี ดี ซี Claim Faucet Claim ห้า อ่า สิบ ครั้งจะได้ห้าสิบเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ลองเข้ามาทำกันได้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูวิธีการถอนกันนะครับไปที่ Withdraw ตรงนี้ อ่าตรงนี้จะมีการถอนอยู่สามระบบนะครับก็จะเป็น Faucet Pay Payee นะครับผมแล้วก็ Direct ก็คือกระเป๋านอกนั่นเองนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะใช้ขั้นต่ำสูงมากๆเนาะก็แนะนำให้เพื่อนถอนเข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับ กดกระเป๋า Faucet Pay หนึ่งครั้งแล้วก็เลือกเหรียญที่เพื่อนๆต้องการจะถอนเนาะอย่างเช่นผมอยากถอน TRX นะครับ อ่าอยากถอน TRX ตรงนี้นะครับเขาจะแอดกระเป๋าให้เราอัตโนมัตินะครับขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับประมาณหนึ่งร้อยก็คือเคลมประมาณ สามถึงสี่ ครั้งก็ถอนได้แล้วเนาะนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณสี่ร้อยเหรียญนะเพราะว่าผมเพิ่งสมัครไปเมื่อสักพักนี้เองนะครับโอเคทีนี้เราก็ใส่ไปเลยสี่ร้อยนะครับอ่า ขั้นต่ำมันหนึ่งร้อยนะครับคราวนี้พอเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าถอนนะครับ อ่าถ้าขึ้นแบบนี้แล้วแสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม success อ่าวิธีการเช็คให้เพื่อนเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับนี่ถ้าขึ้น complete แบบนี้แสดงว่าถอนเข้าทันทีเลยนะครับตัวนี้ระบบดีมากเนาะก็สามารถถอนเข้าได้ทันทีเลยนะครับถ้ายังไม่เข้ามันจะขึ้นคำว่า pending หรือว่าตรวจสอบนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูว่าเหรียญเข้ากระเป๋า Faucet Pay ของเราหรือเปล่านะครับ ก็ refresh กระเป๋า Faucet Pay หนึ่งครั้งนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ทีนี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลย นี่เห็นไหมนะครับ Mega Claimer นะครับผม แล้วก็อัตราการให้นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะ ก็คือจะเป็นซาโตชิค่อนข้างเยอะนะครับ เว็บนี้ให้ให้อัตราส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะกว่าเว็บไซต์ตัวอื่นเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะมาใหม่ด้วย แล้วก็ยังเปิดแค่เดือนเดียวเนาะ ก็คนยังน้อยอยู่ เขาก็ยังไม่ลดอัตรานี้ลดลงนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะสำหรับผมนะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ลองเคลมกันดูนะ ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นเว็บใหม่ที่น่าจับตามองอีกเว็บหนึ่งนะครับผม เหรียญทั้งหมดมันก็จะไปรวมกันอยู่ในส่วนของพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ใครจะถอนเหรียญอะไรเข้ามา มันก็จะมารวมกันอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลยเนาะนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ลองเคลมกันดูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาเว็บไซต์ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมก็ตรวจสอบมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงไปให้เพื่อนๆลองทำกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม